นะ
รถเจ้าหน้าที่
มากินผัดไทยผัดไทยประตูผี
เอากับผมหมด
ตอนนี้ก็ ทำการล้วงเครื่องปรุงออกมาก่อน ของฟรีมีลูก
บอกก็มา
พกเลยเต็มกระเป๋าไปหมดเลยกูเนี่ย
หน้าโรงพักด้วย รถตำรวจด้วย จอดอยู่หน้าโรงพัก โอ้โห โรงแรงก็แรงขนาดโซ่ยังขาดเรียบร้อย ติดได้ไง นี่รถน่าจะรถประกาศอำเภอเมื่อโดนไฟไหม้
ไผ่ไม่บอกว่าวิ่งมาเลยไผ่ไผ่
รถไฟฟ้าด้วย
แต่ที่บ้านอยู่ไม่ค่อยวิ่งรถเลยนะ
เสื้อดำมากเลย เสื้อดำมากเบอร์ที่ก่อนมันบอกอยู่มันขึ้น <laughs> มาเยอะกินผัดไทยแซ่บๆไปพี่ดอง จัดไปหนึ่งเทน จัดไปหนึ่งคอนเทนต์ โอ้โห นี่
จอดรถได้เห็นก็เดินของมันก็มา ดูนะ
แซ่บก็เรากินที่เดียวนะ
มาดิ
ราคา
ผัดไทยก็อร่อยเหมือนกันนะเนี่ย
ไอ้ก็อร่อยเหมือนกันนะเนี่ย
ลงใครวะ ของมึงเหรอ
ไม่รู้ นี่ภาษายังห่วงรออยู่ มันหล่อครับ หล่อนิดหน่อย
ไหนว่าเปลี่ยนหลอดไฟล่ะ
เรื่องคุยกับเจ้าของ
นี่เด็ดเลยอ่ะ
ผมนอกใจ ไม่ใช่หรอก
เสียดายว่ามีหัวปี
ว่า มันเสียนี่เขาจอร่างไฟในนี่หรอก ต้องต่อไฟเขา เปลี่ยนสายไฟเขาบ่ มันเข้าออกได้ เสีย มันเอาหลอดนี้มันเสียบมันจะหูยักแล้วกันติดแสดงว่ามันเป็นที่หลอด อาจจะว่าติดเนี่ยแสดงว่าที่เป็นสตาร์เตอร์ กี่อย่าง เอาตายโคตรยากเลยว่ะ นินทาเมื่อกี้มาแล้ว ประหลาด 3 จุด 4 จุด
ห่อเดียวไม่อยู่ครับผม
โอ้ยขี่มอเตอร์ไซค์คนตัวโอ้ก็เป็นแถบสถานหลอดแค่หลอด หลอดแค่แบบหลอดคือถ้าว่าจริงๆไม่มันแดกเลย
แค่นี้ก็ต้องพัง
มา
แดกไม่ยัง
ไปครับจัดต่อ
แดกมัน ติดไป เขาแดกมันแล้ว
คือไปติดน้อย
ผัดไทยประตูผี
ต่อไป
เฮ้ย เอาเจ๊ร้านทองมาให้
บอกเข้าไหมก็บอกว่าไอ้เปลี่ยนห้องรับคิดทันทีลูกไอ้ไปห้องรับคิดเนี่ย
ไม่รู้นะร้านไหนแต่อร่อย
ลูกพาก็ไปเลย
กูคุยกับใครวะเนี่ย
ลูกนะ ห้องรับคิด ไอ้เปลี่ยนหลอดไฟ
กินไหนอ่ะ
อยากกินนะเสือเด้อพี่น้องเด้อเบิ่งข่อยว่ากินเนี่ย ไปกินมันจะอยากนำเสือแล้ว เอ้ย ว่าได้คิดพอว่าอยากยังกินยังนะ ไม่ได้ว่ามีมังนาวใส่ อะไรวะ
ไปด้วยกันนะ ขึ้นเขา เราไม่ดัง 3,700 ไป700ได้1,000 ไป เยอะมาก
แล้วตอนนี้ก็รู้สึกอิ่มแล้ว เริ่มเขี่ยเล่นแล้ว สบาย ผัดไทยก็อร่อยเหมือนกันนะเนี่ย3 รอบแล้ว อยากกินด้วยดิ เอาว่าเอาแบ่งให้
รั่วยังไงก็รั่วอย่างนั้น
หนักกว่าเดิมดิ
ใช่ ถ้าผมสติดีผมไม่คุยกับคุณหรอก
รั่วหนักกว่าเดิมหนักกว่าเดิมอีก
เมื่อก่อนเป็นยังไง มาตอนนี้แม่งก็เป็นอย่างนั้น
เสมอต้นเสมอปลาย ถึงผมจะรั่วแต่ผมหน้าตาดีนะครับ
จ้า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 
หลงตัวเองยิ่หมายเลย
โอ้ย
พอแล้ว อิ่มแล้วรอออกวินนี่หว่า วันนี้ก็ได้รับประทานผัดไทยฟรีนะครับผมไม่ต้องลงทุนสักบาทเลยครับ ไปซื้อน้ำแข็งพี่โบก็คืนให้5 บาท น้ำเขียวก็ฟรี29 24ตอนนี้หำก็วินแรกแล้วไปแล้วไปขับรถแล้ว